สอแสงทองการช่าง podcast รายการพามือใหม่ไปซื้อบ้านกับสอแสงทองการช่าง พบกับโครงการสิริเพลสพระรามสองวงแหวน กับแนวคิดโครงการ เป็นตัวเองเต็มที่กับดีไซน์ที่ใช่ ปลุก passion กับสีสันของอัมสเตอร์ดัม ทาวน์โฮมที่มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ครบครัน ลงตัวพอดีกับสมาชิกในครอบครัว พร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นยิ่งกว่า ท่ามกลางสภาพแวดล้อมและระบบรักษาความปลอดภัยที่เหนือกว่ามาตรฐานของแสนสิริ ตอบโจทย์การใช้ชีวิตทุกด้านของคุณ ให้ใช่ยิ่งกว่าที่เคย นวัตกรรมที่นี่ใส่ใจทุกความละเอียด เราคัดสรรนวัตกรรมที่จำเป็นกับการใช้ชีวิตประจำวัน ตั้งแต่การคิดพัฒนา เลือกสรรนวัตกรรมการอยู่อาศัย ไปจนถึงวัสดุที่สวยงามแต่คงทน รวมทั้งการควบคุมคุณภาพการก่อสร้าง พร้อมให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพภายใต้มาตรฐานของแสนสิริ สิริเพลสพระรามสองวงแหวน ราคาเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า ล้านบาท ถึง สี่ ล้านบาท พื้นที่โครงการประมาณ ยี่สิบสี่ ไร่ ห้าสิบสามจุดสามเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร พื้นที่ดินประมาณ สิบหกจุดยี่สิบห้า ถึง สิบเก้าจุดแปด ตารางวา จำนวนชั้น สอง ชั้น จำนวนยูนิต สองร้อยห้าสิบสอง ยูนิต พื้นที่จอดรถ สอง คัน แบบแปลนบ้าน ฟังก์ชันดีสุดภายใต้มาตรฐานของแสนสิริ ทุกฟังก์ชันเน้นการใช้งานได้จริง พื้นที่ใช้สอยครบครัน รองรับทุกการใช้งานของสมาชิกในครอบครัว แบบบ้านซิงเกิล พื้นที่ใช้สอย เก้าสิบเก้า ตารางเมตร สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ที่จอดรถ หนึ่ง คัน ห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง ห้องรับแขก และส่วนรับประทานอาหาร พร้อมด้วย หนึ่ง ส่วนซักล้าง แบบแปลนบ้านโลคิน พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ที่จอดรถ สอง คัน หนึ่ง ห้องรับแขก ส่วนรับประทานอาหาร และส่วนซักล้าง แบบบ้านอัมสเตล พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ที่จอดรถ สอง คัน ห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง ห้องรับแขก และส่วนรับประทานอาหาร พร้อมด้วย หนึ่ง ส่วนซักล้าง ทำเลที่ตั้ง บนทำเลศักยภาพด้านทิศใต้ของกรุงเทพ รายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ทั้งแหล่งช้อปปิ้ง โรงเรียน โรงพยาบาล พร้อมการเดินทางที่สะดวกรวดเร็ว ติดถนนพระรามสอง ใกล้จุดเชื่อมต่อถนนกาญจนาภิเษกและทางด่วน สนใจโครงการสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center หนึ่งหกแปดห้า หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้มาอัปเดตโครงการที่น่าสนใจให้ได้รับชมกันต่อ และหากมีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวโครงการ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยครับ และสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นโครงการในย่านไหน อย่าลืมกดติดตามและรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ